สรุปก่อนลงทุนหุ้นกู้บริษัท Origin Property จำกัดมหาชนนะครับที่จะออกขายครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับต้องบอกว่าหุ้นกู้รอบนี้ครับเขาจะออกขาย สอง ชุดด้วยกันนะครับโดยดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจ่ายทุกๆ สาม เดือนเลยนะครับโดยหุ้นกู้ทั้ง สอง ชุดนี้นะครับจะออกขายนะครับช่วงวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับดังนั้นนะครับสำหรับหุ้นกู้ Origin ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับมีข้อมูลเงื่อนไขอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงินการลงทุนแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่จะมีออกมาอีกทุกวันนะครับสวัสดีครับผมวินอิทธิศักดิ์นะครับสรุปก่อนลงทุนนะครับผมจะนำเอา Product ทางการเงินนะครับที่ผมเห็นว่าน่าสนใจนะมาสรุปให้ทุกคนฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อนๆจะได้เอาข้อมูลไปพิจารณาประกอบการลงทุนกันนะครับและสำหรับ Product นะครับที่ผมอยากจะเอามาสรุปให้ทุกคนฟังวันนี้ครับก็คือหุ้นกู้ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังของบ้านเราครับนั่นก็คือหุ้นกู้ของบริษัท Origin Property ที่ออกขายครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับต้องบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจครับคือสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฟังสรุปของหุ้นกู้ตัวนี้ก่อนที่จะไปลงทุนกันครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องขออธิบายนะครับคำว่าหุ้นกู้การลงทุนหุ้นกู้ให้สำหรับมือใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฟังก่อนนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยเห็นว่าหุ้นกู้ตัวนี้ให้ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้เข้าใจผิดครับนึกว่ามันเป็นการฝากเงินนะครับฟังตรงนี้เลยนะครับว่าการซื้อหุ้นกู้การลงทุนในหุ้นกู้ไม่ใช่การฝากเงินนะครับเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนดังนั้นเดี๋ยวต้องมาทำความเข้าใจคอนเซ็ปต์กันก่อนครับว่าหุ้นกู้คืออะไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเข้าใจแล้วสามารถเข้าไปฟังรายละเอียดของบริษัทได้เลยนะครับหุ้นกู้นะครับเป็นตราสารหนี้รูปแบบหนึ่งครับที่ออกขายโดยเอกชนนะครับโดยนักลงทุนก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อหรือว่าลงทุนหุ้นกู้เนี่ยเราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะครับส่วนบริษัทที่ออกขายหุ้นกู้เขาจะมีสถานะเป็นลูกหนี้นะครับโดยเจ้าหนี้หรือว่านักลงทุนอย่างเราเนี่ยนะครับจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยกลับมาอย่างสม่ำเสมอนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ของหุ้นกู้นะครับและเมื่อครบอายุหุ้นกู้ที่กำหนดไว้นะครับเราก็จะได้รับเงินต้นคืนอย่างครบถ้วนนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์การลงทุนหุ้นกู้นะครับดังนั้นอธิบายง่ายๆครับการลงทุนหุ้นกู้เหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาเงินให้บริษัทยืมไปครับพอบริษัทได้เงินไปปุ๊บนะครับเขาก็เอาเงินที่ได้จากเราเนี่ยไปทำธุรกิจเอาไปหมุนเวียนอะไรในกิจการของเขาครับซึ่งแน่นอนการยืมเงินคนยืมมีหน้าที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยกลับมาให้กับเราที่เป็นนักลงทุนนะครับ ซึ่งการซื้อหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยมันจะมีกำหนดอายุหรือว่าระยะเวลาการกู้ยืมบอกไว้ครับเช่นบางตัวบอกว่าปีหนึ่ง สอง ปี สาม ปี สี่ ปีว่ากันไปนะครับและเมื่อครบอายุหุ้นกู้นั้นๆแล้วนะครับลูกหนี้นะครับที่ยืมเงินเราไปจะต้องคืนเงินต้นทั้งหมดกลับมาให้เรารวมถึงดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายตามสัญญาด้วยนะครับนี่แหละครับเป็นคอนเซปต์การลงทุนในหุ้นกู้นะฮะดังนั้นให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าถ้าเราไปลงทุนไปซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราไม่ได้ฝากเงินนะครับมันไม่ได้ไม่มีความเสี่ยงนะมันเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนครับซึ่งแน่นอนครับพอเราบอกว่าการซื้อหุ้นกู้เนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนที่มีความเสี่ยงดังนั้นคำถามต่อมาครับก็คืออ้าวแล้วความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกู้มันคืออะไรใช่ไหมครับความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกู้นั่นก็คือลูกหนี้ที่ยืมเงินเราไปเนี่ยครับอาจจะผิดนัดชำระหรือว่าไม่คืนเงินที่ยืมไปได้ใช่ไหมครับซึ่งระดับความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกู้เนี่ยมันจะมีคำศัพท์คำศัพท์หนึ่งครับที่เราสามารถใช้วัดหรือว่าประเมินได้ครับคำคำนั้นเรียกว่า credit rating ครับ credit rating ครับเป็นการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้หรือว่าหุ้นกู้นั่นแหละนะครับที่ใช้แสดงระดับความสามารถในการชำระหนี้นะครับโดยประเมินจากความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารหนี้นะครับในประเทศไทยนะครับจะมีคนที่จัดอันดับอยู่ สอง ที่นะครับคือบริษัท ทริสเรทติ้ง จำกัดนะครับแล้วก็บริษัท Fitch Rating จำกัดนะฮะโดยอันดับความน่าเชื่อถือนะครับจะเริ่มตั้งแต่ Triple A ไปจนถึง D Dog D Dog นี่คือล่างสุดแล้วนะครับคือความน่าเชื่อถือต่ำสุดเลยซึ่งอธิบายง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับบนสุดนะครับคือบริษัทมีความน่าเชื่อถือสูงมากๆเลยนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆก็ความน่าเชื่อถือจะลดลงมาเรื่อยๆครับมาสุดท้ายคือ D Dog D Dog นี่ก็คือแบบโอ้โหแทบจะน่าเชื่อถือแบบไม่มีเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งกลุ่มนะครับของ Credit Rating เอาแบบง่ายๆนะครับเป็นเล้งเนี่ยมันจะแบ่งได้ สอง กลุ่มครับกลุ่มแรกครับคือกลุ่มที่เรียกว่า investment grade ครับก็จะเป็นระดับตั้งแต่บนสุดครับ Triple A ไล่ลงมาจนถึง Triple B ลบนะครับกลุ่มนี้เรียกว่า investment grade ครับเป็นเกรดที่มีความน่าเชื่อถือสูงยังสามารถลงทุนได้โดยปลอดภัยประมาณนี้นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับก็จะตั้งแต่ Double B บวกนะครับไล่ลงมาจนถึง D Dog นะครับกลุ่มนี้จะเรียกว่า speculative grade นะครับคืออยากบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าไอ้ credit rating เนี่ยนอกจากจะบอกความน่าเชื่อถือความเสี่ยงแล้วเนี่ยมันยังบอกผลตอบแทนได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าหุ้นกู้บริษัทไหนที่มีเครดิตต่ำๆครับเช่นเครดิตอยู่ในกลุ่ม speculative grade Double B บวกถึง D Dog อย่างเงี้ยเขาก็จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า investment grade แน่นอนครับแต่แน่แหละครับมันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เราอาจจะไม่ได้รับเงินต้นคืนได้ถ้าเกิดว่ามันครบกำหนดอายุสัญญาแล้วนะครับดังนั้นมันก็ต้องเวทความเสี่ยงให้ดีนะฮะแต่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวที่ลงทุนเองด้วยแล้วก็แนะนำทุกคนนะครับว่าก่อนที่จะลงทุนเนี่ยผมแนะนำว่าให้พวกเราไปลงทุนหุ้นกู้ในกลุ่มที่อยู่ใน investment grade เท่านั้นครับพูดง่ายๆครับถ้ากลุ่มไหนที่มี rating Double B บวกลงมาถึง D Dog เนี่ยผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะแม้ว่าผลตอบแทนจะสูงกว่าก็ตามนะครับทีนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์การลงทุนหุ้นกู้กันแล้วนะครับถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้เข้าใจ พิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกผมหน่อยนะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็บอกเสมอนะครับว่าการที่เราจะไปลงทุนหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่เรารู้แค่ชื่อหุ้นกู้ รู้แค่ credit rating รู้แค่ผลตอบแทนแล้วเราไปลงทุนเลยนะครับ จริงๆก็ได้แหละแต่ผมไม่ค่อยแนะนำแบบนั้นนะครับ ผมแนะนำทุกครั้งครับว่าก่อนที่เราจะลงทุนหุ้นกู้สักบริษัทหนึ่งครับเราควรต้องรู้จักบริษัทเขาสักนิดนึงก่อนครับว่าบริษัทเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร มีโมเดลรายได้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ผลประกอบการล่าสุดเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงนะครับวัตถุประสงค์ในการใช้เงินของเขาคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บริษัท Origin Property นะครับเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของบ้านเรานะครับ โดยเขาจะมีการพัฒนาทั้งโครงการบ้านเดี่ยว คอนโด ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์นะครับ มีหลากหลาย sector และหลากหลายพื้นที่เลยนะครับ และข้อมูลที่น่าสนใจนะครับคือยอดขาย presale นะครับของโครงการทั้งหมดของบริษัทในปี หกห้า นี้นะครับยอดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามสิบสอง ล้านบาทนะครับซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้นะครับเขาวางไว้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือคิดง่ายๆครับว่าสูงกว่าเป้าที่วางไว้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าเป็นการสร้างยอดขายที่สูงสุด นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาหรือว่า all time high เลยนะครับโดยนะครับถ้าเขาแบ่งนะครับจะมียอดขายจากกลุ่มบ้านจัดสรร ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าคิดดูแล้วก็ยังคงเป็นยอด all time high อยู่นะครับและก็จะเป็นคอนโดมิเนียมอีก เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าโมเดลรายได้หลักๆของ Origin ในปี หกห้า นี้นะครับสัดส่วนเนี่ยจะเป็นกลุ่มคอนโดมิเนียมมากกว่ากลุ่มของบ้านจัดสรรนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับกลุ่มคอนโดมิเนียมนะฮะซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าสำหรับบริษัท Origin Property ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็นะครับเขามีแผนที่จะเปิดตัวโครงการใหม่เพิ่มจากปีที่ผ่านมาอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงเขาจะมีการบุกเข้าทำเลใหม่ๆครับรวมไปถึงเมืองท่องเที่ยวนอกเหนือจากแถบ อี อี ซี ด้วยนะครับคือ Origin เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน อี อี ซี นะครับมีโครงการในโซน อี อี ซี เยอะเลยนะครับพร้อมกันนี้นะครับเขาก็จะยังคงรักษาสถานะเจ้าตลาดคอนโดมิเนียมสำหรับคน Gen Y Gen Z นะครับคู่ขนานไปกับการตอบโจทย์ลูกค้าใน segment นี้ก็ต้องถือว่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้นะครับบริษัท Origin Property ครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับมีผลการดำเนินงานที่เติบโตต่อเนื่องสร้างยอดขายแบบ all time high ได้เลยนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุประสงค์นะครับในการออกหุ้นกู้ชุดนี้กันนะครับวัตถุประสงค์นะครับก็คือเขาจะใช้เป็นเงินลงทุนหมุนเวียนนะครับในการซื้อที่ดินรวมถึงการเพิ่มสภาพคล่องนะครับแล้วก็มีการจ่ายหนี้ระยะสั้นที่จะครบกำหนดใน คิว สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับอ่ะก็เป็นวัตถุประสงค์นะครับโอเคดังนั้นต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหุ้นกู้นะครับครั้งที่หนึ่งปี สองห้าหกหก ของบริษัท Origin Property กันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ Credit Rating ก่อนนะครับสำหรับหุ้นกู้นะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัท ทริสเรทติ้ง นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีระดับอยู่ที่ Triple B บวกนะครับ Triple B บวก และมีแนวโน้มคงที่นะครับ ซึ่งหุ้นกู้เนี้ยอยู่ในระดับในกลุ่ม Investment Grade ที่ผมบอกครับว่ายังอยู่ในกลุ่มที่สามารถลงทุนได้แบบไม่ค่อยน่ากังวลมากนัก และมาส่วนที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งหุ้นกู้รอบนี้นะครับจะออกขาย สอง ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกนะครับเป็นชุดที่อายุ สาม ปีนะครับ จะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคงที่ตลอด สาม ปีนะครับ และรุ่นที่สองนะครับจะเป็นรุ่นอายุ สี่ ปีนะครับ จ่ายอัตราดอกเบี้ยมากกว่าครับ คือ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะจ่ายในทุกๆ สาม เดือนนะครับ ไม่ได้จ่ายแค่ปีละครั้งนะ จ่ายทุก สาม เดือน หมายความว่า หนึ่ง ปีจะจ่ายดอกเบี้ย สี่ ครั้งด้วยกันนะครับ และผมโน้ตเพิ่มนิดนึงนะครับว่าดอกเบี้ยที่เราได้นะครับมาจากการลงทุนหุ้นกู้เนี่ยเราจะโดนหักภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะเป็นยอดเงินสุทธิที่กลับมาในบัญชีเราครับและสำหรับหุ้นกู้รอบนี้นะครับจะขายกับประชาชนทั่วไปนักลงทุนรายย่อยอย่างเช่นพวกเรานะครับ แล้วก็จะขายให้นักลงทุนสถาบันด้วยนะครับ โดยระยะเวลาการขายนะครับจะขายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองห้าหกหก นะครับ วันที่ สิบเจ็ด คือวันศุกร์นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นวันจันทร์อังคารนะครับ โดยการจองซื้อนะครับสามารถเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทคือเงินลงทุนเริ่มต้นนะ ถ้าอยากลงทุนหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ และก็จะต้องทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทไปเรื่อยๆครับ หมายความว่าเริ่มต้นที่แสนบาทใช่ไหมครับ ถ้าจะซื้อเพิ่มก็ต้องเป็น สองแสน สามแสน ทบไปครั้งละแสนครับ ไม่สามารถแบบแสนห้าหมื่น แสนห้าพัน แสนหนึ่งพัน แสนหมื่น แบบนี้ไม่ได้นะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถไปจองซื้อได้ผ่านสถาบันการเงิน สี่ แห่งนะครับ คือธนาคารกสิกรไทยนะครับ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทย แล้วก็บล.เกียรตินาคินภัทรนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้นะครับเป็นไงกันบ้างครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจมาบอกกันหน่อยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนหุ้นกู้เนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มาสรุปกันนะครับสำหรับหุ้นกู้ตัวนี้ฮะ ผมว่าก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะหาแหล่งพักเงินที่ความเสี่ยงไม่สูงมากนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ เช่นพวกกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ หรือว่ากลุ่มหุ้นนะครับ ไม่ว่าจะหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศก็ตามนะอันนี้เนี่ยแน่นอนครับความเสี่ยงต่ำกว่า ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับผลตอบแทนที่อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับเราไปลงทุนในกลุ่มพวกหุ้นธรรมดานะครับที่อยู่ในตลาดหุ้นนะฮะแต่ส่วนตัวผมว่านะผลตอบแทนนะครับ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับหุ้นกู้ชุด สี่ ปีตัวนี้นะผมว่าเป็นผลตอบแทนที่ไม่เลวเลยนะครับ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะรวมถึงความน่าเชื่อถือ credit rating ของบริษัทก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจครับดังนั้นก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกที่ดีครับสำหรับคนที่อยากจะหาแหล่งพักเงินในช่วง สาม ปีหรือ สี่ ปีนี้นะครับย้ำช้าๆชัดๆตรงนี้นะครับว่าการลงทุนในหุ้นกู้ไม่ใช่การฝากเงินไม่ใช่การออมเงินนะครับเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนซึ่งมีความเสี่ยง นักลงทุนต้องศึกษารายละเอียดข้อมูลนะครับและศึกษาเงื่อนไขทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจตรงกันเลยนะครับเนาะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันไปนะครับลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนไปลงทุนกันนะครับใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบคลิปวิดีโอที่ผมสรุปนะครับ Product การเงินแบบนี้นะครับเราจะได้ฟังกันก่อนไปลงทุนแบบนี้นะสามารถพิมพ์คำว่าชอบมาบอกผมได้เลยนะครับหรือสามารถกดไลค์กดแชร์กันก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะสุดท้ายฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะพูดคุยกับผมนะครับมี session คิว แอนด์ เอ กันนะครับทุกๆวันพุธนะครับสองทุ่มเนี่ยเรามีนัด Live คิว แอนด์ เอ กันนะครับก็จะเจอกันทั้ง Facebook YouTube TikTok เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอยากจะปรึกษาอยากจะหาเพื่อนคุยนะครับก็สามารถมาเจอมาคุยกันได้นะครับรวมถึงตอนนี้นะครับช่อง YouTube ของเรานะครับเปิด Membership แล้วนะครับเราสามารถเข้ามาร่วมเป็น community เดียวกันได้นะครับโดยค่าสมัครสมาชิกเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับโดยผมก็จะมี Special Content นะครับรวมถึงสิทธิพิเศษต่างๆสำหรับ Member โดยเฉพาะนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเปิด Membership ในช่วงเดือนนี้เองนะครับก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ